โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันว่าตอนนี้ ก็อยู่กับเกม ไอ้ไม่รู้นะผมไม่รู้ชื่อเกมนะ แต่วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้ครับผม ตอนนี้ผมก็มีทุกพลังแล้วผมจะเอาพลังสายฟ้าไปสู้ดีไหมเอาพลังสายรุ้งนะ ไปนะไปเลย มันให้ทำอะไรอ่ะ นี่แหละ ทำไงอ่ะ อ้าว โอ้โห ตัวนี้ไปเลยไป นี่สายรุ้ง เอาไหม อยากเจอเจ้านี่ไหม ไปเลย โฆษณามาทำไมนะฮะ ตอนนี้ผมต้องปิดเน็ตก่อนดีกว่านะ นะครับผมตอนนี้คือเครื่องผมค้างแล้วนะผม เดี๋ยวได้ดิ โอเคหายละ เป็นหน้าเลย ก็ต้องไประบายสีก็ไปลืมไป โอเค เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำไมมันเป็นอะไรอ่ะ เอาเฮ้ย เอาเครื่องเป็นอะไรนะฮะ เครื่องค้างค่ะจบแล้ว ผมเล่นเกมอื่นดีกว่า ทุกคนอาจจะเห็นนะว่าคลิปนั้นอะผมโชว์อะไร ผมโชว์เกม นะครับผม ผมมีเกมอะไรบ้างอะ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้แล้วกันนะ นี่กินได้เลย อย่าเล่นละเนี่ย ตอนนี้เป็นเกมอะไรไม่รู้ช่างมัน เดี๋ยวผมจะใช้ไอ้นี่ทิ่มเลย โอ้โหทิ่มไม่ตายเลย เอ้ยอย่า อ้าว เฮ้ย ทำไมไม่ตาย ทิ่มหัวอะไรไหม ก่อนเดี๋ยวผมจะทิ่มหัวนะ โอ้หัวอย่างกากเลย ที่ได้ตาย ช่างมันผมเล่นละ เล่นเกม ผมเล่นเกม นี้ละกันนะ โอ้จบคลิปเลยดีไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเล่นเกมนี้ดีกว่าไหม จบคลิปก่อนนะผม ก็เอ้ยไม่เอา เดี๋ยว ตี ผมไม่รู้ว่าคือเกมอะไรวะ ลูกไฟลูกไฟลูกไฟตี นี่ โอเคจบแล้ว เอาสีเหลืองดีกว่าเพราะนี่มันเป็นสี เหลืองไป มูดอะ ตาย นี่นี่ นี่
เธอหลอกสีทำไมฉันรอนะสี ตรงนี้ แล้วฉันทำมันมานี่
ขอจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย